ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเกี่ยวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อทรงรับการผ่าตัดรักษาข้อพระบาททั้งสองข้าง เมื่อวันพุธที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2564 เป็นที่ทราบโดยทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่าผลการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์และการถวายกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูกำลังพระวรกายเป็นไปด้วยดีตามลำดับ คณะแพทย์ได้รายงานเพิ่มเติมว่าบัดนี้พระอาการโดยทั่วไปดีขึ้นและจะเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณวังสระประทุมในวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ทั้งนี้คณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกรณียกิจต่อไปอีกระยะหนึ่ง อันหนึ่งสำนักพระราชวังจะจัดให้ลงนามถวายพระพรถึงวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เวลา 16:30 น.จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564